เดี๋ยวมาดูเลื่อยยนต์ตัวใหม่กันหน่อยนะครับที่ทางเรียมเขาผลิตออกมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ความดังของเลื่อยยนต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลนะครับ ความดังเนี่ยจะดังน้อยลงแล้วก็เงียบขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ตัวเลื่อยยนต์นะครับมี body ที่สวยงามแข็งแรงเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเลื่อยยนต์ใหม่ๆ ให้หาเลือกเลื่อยยนต์ที่มีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโช้คแบบนี้ให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะสตาร์ทง่ายกว่านะครับ ตัวเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับบล็อกขนาด ห้าสองศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้สามารถปรับจูนได้สบายๆนะครับ ไม่ว่าเราจะปรับให้มันแรงขึ้นหรือว่าให้กำลังแรงที่น้อยลงเนี่ยตัวนี้ปรับได้นะครับ การใช้งานตัวนี้นะครับ ถามว่าใช้งานหนักๆได้ไหมนะครับ ตัวนี้ใช้งานหนักๆได้สบายๆนะครับ เพราะว่าบาร์ที่แถมไปให้นี่ครับ มีความยาวถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับ บาร์ บาร์จะแถมไปยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้จะแถมไปให้กับลูกค้านะครับ อยู่ที่ลูกค้าใช้งานนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าใช้งานเบาๆนะครับ ตัดตกแต่งกิ่งไม้ธรรมดาเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นบาร์สั้นได้นะครับสองตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับเผื่อใครนะครับที่กำลังมองหาเลื่อยยนต์แล้วกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ว่าอยากจะซื้อแบรนด์ไหนดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำทุกคนให้ได้ใช้กันนะตัวสินค้านะครับมีรับประกันหนึ่งปีนะครับมีปัญหาสามารถเคลมได้นะครับ แจ้งแอดมินเพื่อเคลมสินค้าได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับหากสั่งซื้อเลื่อยยนต์ไปนะครับจะได้เลื่อยยนต์ที่ถูกใจท่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์ที่มีกำลังแรงนะครับ แล้วก็ให้บาร์ที่ยาวนะครับ เวลาใช้งานหนักๆเนี่ยใช้งานได้สบายๆตัวนี้ร้อนไม่ดับนะครับเอียงข้างตัดได้ไม่ดับแน่นอนครับตัวนี้